ภาษาไทยอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างลูกที่เราเรียนผ่านไปแล้ว 2-3 สระนะคะวันนี้จะไปสระใหม่คุณครูก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศจากห้องเรียนเป็นห้องสมุดโลกนิทานของเรานะคะวันนี้คุณครูจะเล่านิทานเรื่องตัวนี้ค่ะเรื่องอะไรเรื่องจระเข้ เกเร จระเข้เกเร ดีไหมลูกคำว่าเกเร นะคะจระเข้เกเรเป็นอย่างไรมันเกเรใครล่ะลูกจระเข้ตัวนี้ติดตามชมได้เลยค่ะ จระเข้ไปทะเลกันวันนี้นะคะจระเข้ตัวไปทะเล ไปเจออะไรขณะที่ไปทะเลจระเข้ตัวนี้ก็สะพายเป้ นะคะ จระเข้มีเป้ เป้ของจระเข้ ดูเก๋ดีนะคะ และแล้วเมื่อจระเข้เดินไปถึงทะเล จระเข้ก็ เจอปูทะเล ปูทะเลนอนเคเก้อยู่ที่ชายทะเลค่ะนักเรียน แล้วเป็นอย่างไรอีกคะ จระเข้ เทสาเก ใส่ปูทะเล เน่เน่เน่ได้หรือยังคะว่าจระเข้เกเร จากนั้น จระเข้เมื่อดูปูทะเลเมื่อเดินจระเข้เทสาเกใส่ปูตาเข ทำตาเขหน้าเป๋ ปู จึงหนีบขาจระเข้ทันทีค่ะ จระเข้ร้อง โยเยโยเยเพราะเจ็บเหตุผลใดคะ ที่ปูทะเลจึงหนีบขาจระเข้ ใครผิดเรื่องนี้ ใครผิดคะจระเข้ค่ะไปรังแกเพื่อนก่อน แต่ ถ้าเราโดนรังแกแล้วถ้าเป็นนักเรียนเราแก้แค้นกลับได้ไหมลูกไม่ได้นะคะเราต้องไปบอกผู้ใหญ่ให้แก้ปัญหาให้เราว่าโดนเพื่อนรังแก คนที่ชอบรังแกเพื่อนก็ไม่ควรจะทำนะคะไม่ควรจะเอาอย่างจระเข้ในวันนี้เราอยู่ด้วยกันต้องเป็นเพื่อนรักกันนะคะ ตอนนี้คุณครูได้เอาเรื่องนี้มาให้นักเรียนฟังมันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะเรียนต่อไปนี้ก็คือการผสมคำที่ผสมด้วยสระเอค่ะแต่ก่อนที่จะไปสระเอนะคะคุณครูสุนีก็ มาได้ทบทวนสระที่เรียนมาแล้วนะคะมีสระอะไรบ้างคุณครูสุนีจัดการได้เลยค่ะ
สวัสดีลูกๆทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้ว วันนี้เรามาทบทวนสระก่อนนะคะ ทบทวนสระที่เราได้เรียนมาแล้ว อันแรกก็คือสระอา สระอาอ่านว่าอา
สระ เรามี
มีคำผสมสระอาคำแรก
ว่าอะไร
ตออา ตา
อ่านว่าตาค่ะตาตา
คำที่สองนะคะ กออา กา
กาบินมาไวๆกา
กา นกกา ตัวสีดำๆนะคะ ต่อไป ขออา ขา ขาคนเรามีสองขานะคะขา ต่อไปคำต่อไปยออา ยา ยาทานเล่นได้ไหมลูกยา ทานเมื่อเราไม่สบายเราป่วยนะคะต่อไปมออา มา คำต่อไปนะคะ ว่าอะไรเอ่ยงออา งา
เด็กๆคงจะรู้แล้วงานนี้
จาก ได้เรียนแล้วใบบกใบบัวใช่ไหมค่ะต่อไป ขออา ขา คำต่อไปนะคะนออา นา
เราเปลี่ยนเป็นคำสองพยางค์บ้างคุณครูสุนี
คำว่าอะไรเอ่ย ทออา ทายออายา ทายา
เป็นคำสองพยางค์นะคะ
ทายา คำต่อไปคำว่าอะไรคะ มออา มา หออา หา มาหา
นะคะต่อไปสระอะไรคุณครูสุนี
ต่อไปเป็นสระอูสระอูก็เป็นสระเสียงยาวเขียนไว้ข้าง ล่าง
ตัว
ของพยัญชนะนะคะพยัญชนะเราเรียนมาแล้ว
ของพยัญชนะต้น
ต่อไปมาผสมกับ สระอูผสมกับพยัญชนะดออู ดู
ดูดีๆต่อไป
ต่อไป คอรออู ครู
ครูนะคะมีพยัญชนะต้นสองตัวคอควบกับรอ
ครู
อุ้ยน่ากลัวตัวนี้
ต่อไป งอ อู งู
อย่าเข้าใกล้นะคะงูอย่าเข้าใกล้
ดูนะ ต่อไปหอ อู หู หูไว้ทำอะไรลูก เอาไว้ฟัง ต่อไปถอ อู ถู
สองพยางค์ค่ะ
คำต่อไป รออูรู ปออูปู รูปู คำต่อไปชออูชูดออูดู ชูดู
ชูให้คุณครู ดูหน่อย ต่อไป
ถูกไหมคะปออูปู นออานา ปูนา อีกไหมคะชออูชู มออือมือ
ชูมือ
ชูมือ
ต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ
คออูคู นออานา คูนา
นะคะ
ต่อไปเหลือสระ ข้างล่างอีกหนึ่งก็คือสระอี เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ
รอ อี ดีอ่านว่าดีค่ะ ต่อไปค่ะคุณครูสุนี
ต่อไป ตออีตี คำต่อไปชออีชี อีกไหมคะฟออีฝี หออีผี คำว่าอะไรอีกนออีนี
สองพยางค์ค่ะ
สองพยางค์ชออีชี วออีวี ชีวี ต่อไปมออีมีสออีสี มีสี
นะคะเรามาทบทวนกันครบแล้ว3สระ และต่อไปเราจะมาเจอกับสระที่4นะคะซึ่งมันเกี่ยวข้องกับที่คุณครูเล่านิทานเมื่อกี้นะคะสระที่4คือสระอะไรคุณครูสุนีเชิญเลยค่ะ
สระที่สี่ นะคะคือสระ
เอ
เอ
ค่ะ
สระเอ
สระเอเป็นสระเสียงยาว
ยาวนะคะ
เขียนไว้ข้างหน้าตัวพยัญชนะต้น เวลาเขียนนะคะเราม้วนหัวก่อนม้วนหัวเข้าในวนออกนอกแล้วก็ลากขึ้นข้างบนไม่ใช่ลากแบบนี้นะคะผิดวิธี นะคะผิดวิธี นะคะลากที่วงให้หัวก่อนวงตรงที่หัวก่อนนะคะวงขึ้นไป นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาสระเอ ได้ผสมกับพยัญชนะ นะคะ พยัญชนะ ตัวที่หนึ่ง
สระเอผสมกับสอเสือออกเสียงสอนะคะ
ค่ะ
สอ เอ เส
อ่านเลยค่ะเส ต่อไปค่ะ
ต่อไป หอ เอ เห อ่านว่า
อ่านเป็นคำเห
เห
เสียงสูงใช่ไหมคะ เนี่ยขึ้นต้นด้วยเสียงสูงค่ะวันนี้
ต่อไป ชอเอ เฉ อ่านว่าเฉ
เฉไปเฉมา
ต่อ ไป ขอ เอ เถ อ่านว่า เถ ตัวต่อไป
ขอ ฟอ เอ เฟ อ่านว่าเฟ
ต่อไป ขอ เอ เถ อ่านว่า
เ
เถ
ต่อไปค่ะ
ต่อไปขอ
เอ
เอ เข อ่านว่าเข
ต่อไปเปลี่ยนเสียงลงที่เสียงกลางนะคะ
ตัวแรกนะคะดอเอ เด อ่านว่าเด
ต่อไปตัวตอค่ะ
ตัวต่อไปอะไรเอ่ย
ตอ เอ เต อ่านว่าเต
มาอีกหนึ่งตัว บอ เอ เบ อ่านว่าเบ เสียงกลางนะคะตอนนี้เสียงกลาง ต่อไปปอ เอ เป
เอถ้าเป็นเป้
อ่านว่า
อ่านว่า
เป
ถ้าเป็นเป้ของจระเข้ก็เมื่อกี้ก็ใส่
ใส่
วรรณยุกต์ถูกปอเอเปไม่ถูก
เป
เป้ นะคะ
ต่อไปอ เอ เอ ตัวต่อไป จอ เอ เจ
อ่านว่าเจค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายของอักษรกลาง
กนะคะ
กอ เอ เก เกเรเมื่อกี้ได้เกแล้วนะคะ ต่อไปเป็นเสียงต่ำ
ต่ำ
ตัวแรกตัวนอ
ตัวแรก
นอ เอ เน
ตัวต่อไปนะคะ คอ เอ เค ตัวต่อไปคอ เอ เค
กอเอเคนะคะไม่ใช่กอเอเคนะคะออกให้ถูก
ตัวต่อไปชอ เอ เช
ต่อไปค่ะ
ต่อไปงอ เอ เง
ว่างีนะคะ
ต่อไปนะคะซอ เอ เซ เดินเซไปเซมา
เซ ไปเซ มาเซ
ไม่ตรงนะคะ
ไม่ตรงต่อไปค่ะ
ต่อไป วอ เอ เว
วอเอเว แล้วก็ใส่อีกพยางค์โลอาลาเวลา
ต่อไป รอเอ เร
เรนะคะรอ่เอเร
อานว่าเร
กอเอเกเกเรเมื่อกี้ปูนาขาเกเกเร
เจอแล้วนะคะสองตัวแล้ว ต่อไป ฟอ เอ เฟ อ่านว่าเฟ
ต่อไปตัวสุดไม่ยังไม่สุดท้ายแต่สุดท้ายของพยัญชนะฮอ
ต่อไป
เอ เฮ อ่านว่าเฮ เฮฮาเฮฮาคือสนุกสนาน
ต่อไปตัวต่อไปมอ เอ เม
อ่านว่า
อ่านว่า เม ต่อไป ลอ เอ เล อ่านว่าเล
เมื่อกี้จระเข้ไปเที่ยวทะเลโทอะทะโลเอเลทะเล
ต่อไป ทอ เอ เท
เทเมื่อกี้จระเข้เทอะไรใส่ปูเอ่ยเทอะไรคะเทสาเก
ต่อไป ยอ เอ เย อ่านว่าเย
นะคะ จบวันนี้สำหรับสระเอนะคะ คุณครูมาแนะนำสั้นๆกับคุณครูสุนีนะคะ
เอาอีกครั้งนะ
ทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะออกเสียงเลยค่ะออกเสียงว่าอะไร
อา
ต่อไป
อ
อูออกเสียงยาวๆนะคะต่อไป อ
อี
แล้วก็ เอ
เอ
อย่าลืมนะคะสี่สระแล้วค่ะสี่สระแล้วนะคะต้องสู้ต่อไปนะคะอีกตั้งหลายสระนะลูกกว่าจะจบป.1 นะคะเราต้อง ฝึกตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะพรุ่งนี้คุณครูกับคุณครูสุนีนะคะจะมาเล่านิทานให้ลูกฟังอีก พรุ่งนี้เราจะมีตัวช่วย มาช่วยเล่านิทานให้เราฟังนะคะลูกรีบทำให้เสร็จนะคะทำให้เสร็จ แล้ววันจันทร์เอามาส่งคุณครูนะคะอย่าลืมฝึกอ่านดูคลิปอ่านในหนังสือแล้วก็ทำใบงานนะคะทำใบงานแล้วเอามาส่งสำหรับวันนี้คุณครูสุนีกับคุณครูต้อง กล่าวคำว่าบ๊ายบายเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ